คุณผู้ชมคะตลอดระยะเวลาในการทำงานของสถาบันนวัตกรรมปตทมีผลงานที่ได้รับการยอมรับจากหลายเวทีทั้งในประเทศและต่างประเทศ
เช่นรางวัล อาร์ แอนด์ ดี หนึ่งร้อย ซึ่งเป็นรางวัลด้านนวัตกรรมระดับโลกเปรียบเสมือน Oscar of Innovation จากผลงานชุดอุปกรณ์ดัดแปลงเครื่องยนต์ดีเซลให้สามารถใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงได้ ตลอดจนรางวัลเหรียญทองในงานแสดงสิ่งประดิษฐ์ในเวทีระดับนานาชาติครั้งที่ สี่สิบห้า ณ กรุงเจนีวาจากผลงานวัสดุปิดแผลไบโอเซลลูโลสคอมโพสิตสำหรับผู้ป่วยโรคผิวหนัง รวมทั้งรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นด้านความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม ที่ปตท.ได้รับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันรวมทั้งสิ้น สิบ รางวัล
ถือเป็นผลงานที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้เติบโตไปพร้อมกันอย่างยั่งยืนค่ะ